หมู่มาเก็บเห็ดมา
Okej.
ได้ที่นี่ที่นี่
Mm.
ที่นี่
Fan, jävla ögon du har alltså.
ไอ้คลิป
Där.
for คลิปเนี่ย
Varför det?
For
Jag kan lägga dem där.
For vi vill inte så mycket smutsigt. Vänta.
Mm.
ให้หมู่เก็บให้ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งมันสิเห็นเห็ดบ่ ฝรั่ง ฝรั่งบูดิต ฝรั่งบูดิต <laughs> อันเล็กๆอร่อย
Mm.
เล็กๆนี่อร่อยอ้วนทาเพิ่นปัด <laughs> เก็บฮอดยามใดก็ยามนั้นค่ะ เพิ่นอยากมาเก็บ
Jag är inte så bra som dig.
Ja, vad roligt นั่นแหละ Bara filma นิดหน่อย En minut och sen jag vet du det jag menar?
Mm.
อันนี้อร่อย เล็กๆ
Mm.
อร่อยมากๆ อุ้ยแดดบดตา
Vad är Annie?
โอ้สวยมาก อันนี้
Vad är Annie?
อันนี้ that one this one อันนี้
Vad är Annie?
เอ that svamp.
Är det svamp?
อืม
Annie är svamp.
ไหนเอเห็ดเห็ด
Va?
เห็ด เห็ด
Het.
เออ
Ja, men
นี่นี่ นี่
vad betyder Annie? Ja, jävlar.
อันนี้ this one that one อันนั้น
Mm.
that อันนี้ ที่นี่
Mm.
อันนั้นที่นั่น Så kom här. ไปเลยฮะวู้หมู่มาเก็บเห็ดนำกันเลยสาอันนี้เห็ดเป็นไข่หมก เป็นเห็ดข้าวจี่พี่น้องโอ้ดอกโอ้ดอกได้นี่ไปหลอกจี Kolla för min YouTube filmen. Hej. <laughs> สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดซอยให้น้องเก็บเห็ดซอยพี่น้องอือฮะม่วนๆพี่น้องเอ้ยอย่าไปซีเรียสกับชีวิต เข้าป่าหาเห็ดสิกำลังเกิดมาอั่นพากันมาอั่นตกปลานี่แหละแต่ว่าหันอันเก็บเห็ดให้เอื้อยแหน่ซั้นดอกเขาเจ้าสั่งหมู่ในบริษัทเขาเจ้าเอาสิเอาปลามาให้หั้นนะก็เลยว่าไปเก็บเห็ดให้แหน่เขาเจ้าสิเอาปลาให้ก็ได้ปลามากินเพราะว่าเราบ่ค่อยได้กินเห็ดหั้นนะโอ้หัวขาดว่าสิเอาอันน้อยๆนั้นไปให้หมู่หมู่มักอันน้อยๆว่าซั้น เห็ดมา ก็เห็นเห็ดอันที่กินแล้วเขาก็เก็บไปให้หมู่เลยพี่น้องจ้ะ ไปฝากหมู่ ฝรั่งเก็บเห็ด <laughs> ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะโอ้มันกำลังเกิดอีกนะ บ่หลายปานใดมื้อนี้เพราะว่าได้ มาป่า ป่าบ่ค่อยคุ้นเคย ป่าแบบใกล้ๆอันแคมป์ ตกปลา จักหน่อยก็สิเมือพี่น้องบ่ได้คลิปหลายดอก ฝนตก มันตกปลาสิไปจี้เขาจี้ ไปอีกจักหน่อยพี่น้องจ้าพุ่นเก็บเงียบๆเงียบๆอยู่พุ่นน้อง <laughs> เยอะๆเอานิดหน่อย เพิ่นหัดเว้าไทย เอาพี่น้องไปอีกก็สิพาเมือแล้วพี่น้องโอ้อันพากลับคำแคม เก็บเงียบๆเงียบๆไปทางไหนล่ะน้องข่อย มีฝรั่งมานำบ่ค่อยได้ย่างว่าสิไปเบิ่งเห็ดเผิ้งหวานอันนี้ป่านั่นจักหน่อยมาเด้อ มาไป อู้ใหญ่มาก
Kolla.
อันนี้ใหญ่โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Mm. Mm.
Vad heter det?
Kantarell.
Nej, det vad heter han?
Jaha, skogssnigel.
โอ้ Tack.
Tack.
เออ เอาโอ้ปัดอยู่หั่นละ มันได้ดอกหนึงนั่นนั่นละเก็บ น้องฮัก พูนที่โน่นที่โน่นที่โน่น พูน
Var?
คัตตาแลนที่นี่ที่นี่
Ja. Vad fan ser du det?
โอ้ย
Jävla ögon.
ฉันเห็นเนาะ
Ser dåligt.
เห็ดไข่มุกพี่น้อง มันต่างหาก ผู้ใดเก็บบ่เป็นอย่าไปเก็บเด้อพี่น้อง หัวดำๆนั่นจังเห็ดอัน หัวดำปึ๊ดนั่นจังบ่แม่นพี่น้อง เน่าแล้ว ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องไปเก็บ อุ้ยบานเพ้อเวอร์ เห็ดไข่มุกหลายช่วง เน่าแล้วพี่น้องมาเอา จะออกสีชมพู เอาขาหัก เห็ดไข่ ไม่ใช่เห็ดเราเห็ดไข่พี่น้อง ข่อยมาเบิ่งเห็ดอัน เห็ดไอ้ โอ้ยสิว่าหยังก็เห็ดเผิ่งหวานมันบ่ทันเกิด ทางนี้ก็บ่ทันเกิดขนาดต้นเตี้ยนะเนี่ยบ่ทันเกิดเล่เล่ เล่เล่ คม เอิ้นหาน้อง ย่านหลงป่ามันก็บ่หลงดอกว่ามันอยู่ข้างถนน ว่าน่ะมีพี่น้องจ้ะ โอเคข้อยสิไปอัน แคมป์พี่น้อง เนี่ยมันบ่ทันน่ะเกิด ฝนก็ฝนก็ตกใส่ เห็ดเผิ่งโอ้ยมันสีเน่าโอ้ เอ็นคอยอยู่หัน เห็ดเกาจี ดอก ดอกบาน ลอกออกได้ดีพี่น้องไปอัน หนึ่งตำป่นย่างตำป่นก็กินได้ จีโป่งต้อง บ่มีถุงเท้าเด้อจ้ะบ่มีมีแต่อัน ใต้ลมมัน โอ้งามพี่น้อง เห็ดไข่มุกพี่น้องเห็ดไข่มุกหลายๆช่วงนี้ ใครเก็บ บ้านน่ะมือใหม่หัดเก็บอย่าฝ่าไปเก็บสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศมาอันตกปลากับอัน หมู่ ย่างไปทางไป ฝนตกไหมปลา หมู่ว่าสิตกปลาให้ย่างมันสิได้บ่ <laughs> ไปพี่น้องไปแคมป์กัน เฮ็ดไม้จี้เขาจี้ ผัวน้องสาว น้องสาวคนหักมาตกปลามาป้าข่อยสิตกปลาให้เจ้าว่าซั่น กูบ่ได้ปลาอยู่ สะดุกติกเลยเลย ตำแครอทพี่น้อง แล้วบรรยากาศ อันนั้นก็จี <laughs> ฝรั่ง นี่ ปลาร้านัวๆ ลงพี่น้อง ผงชูรสใส่แล้ว อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม น้ำปลานิดนึง ชึบ พี่น้อง ข้อยบ่มีช้อน ข้อยเอาอันนี้ละ แซ่บแซ่บ ข้าวจี่พี่น้อง เราสิทาไข่ ดำปื้อปื้อ <laughs> จี่ข้าวจี่ กินคาโคกพี่น้อง พุ่น เพิ่นจี่ข้าวจี่เองพุ่นเด้อ พุ่น
อร่อย
อร่อย ทาไข่
Nej, kan det. Det är fortfarande sommarmånad i augusti. Fan, vad svårt det var. Ja,
Bara
Nej, men det gör
gafflar och.
Men det ska man inte ha när man campar. Man
Inte den här.
Men vi campar inte, vi bara.
Annars skulle
Jag vet.
Ska jag äta nu?
Ja. เอาเร็วๆ
Oh, nej, men.
โอ้ อร่อย ข้าวจี่ ส้มตำ
Extra gott nu, va?
ส้มตำไอ้แครอท ส้มตำแครอท อันนี้ข้าวจี่
Jo, det är bara så till hand. Vad fan?
อร่อย
อร่อย กินไป ไอ้สาม chili.
Ja, jag tycker chili för mig.
Ja, men Robin äta med.
Jag äter
มึงกินเผ็ดมากๆ มึงอะ
เผ็ด เผ็ด เผ็ดมากๆ
Amazing.
อร่อย
อร่อย อร่อย
กินข้าวข้าวจี่น้องกู
Ja, det är bra där.
พวกส้มตำ
No.
Vad gjorde du av den? Var är gaffeln, Sunny?
Ja.
ยังกับ
Ja. Ja, ge den till honom.
อันนี้ช้อน
Den här passar fint.
Ja.
Nej, ta du den.
Nej.
Nej, jag vill inte ha den. Nej, nej, Nej.
Åh.
Jag ska bara ta på, jag tar strax.
เอากินจูเถียงกัน
Vadå, vill du inte smaka vår risbulle?
บ่มีช้อน
Vad säger du nej till
Men vad ska jag?
เม็ดฟิงเนี่ย
Vad säger nej till?
เอามือหยิบเอา
Robin, du fuskar.
เออ
Ja.
Aha, ja.
Ja, men inte alla telefoner som.
Ja, alltså det är på vissa ställen får 5G, men till exempel hemma så
เนาะ พออด พออด
Ja, ja.
Det är jättekonstigt.
Jag tror det är för att de har Samsung.
Jag bara vinkar.
Nej. Du inte.
Ja, vad sa du?
Ja, eller hur? Det ska vara Sony.
Vi får fisk idag. Vi får fisk idag.
Ja, Samsung, jag har inga problem.
Robin. Vi får fisk, vi får fisk idag, så duktig.
Men visst, nu har jag den.
Jag har inte haft några.
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย กลับบ้านก่อนเด้อ บ้านเด้อ เอา เดี๋ยวสิพาลูกหลาน
Bytte hon till Allan eller hon gjorde inte det?
ดับไฟ นั่งคุยกัน
Va?
Jo, hon byter till
Hon
Ja, hon bytte till alla.
ได้ปลาตัวหนึ่งน้อง
gjorde det, ja, ja. Jävla bra.
มัน อันนี้ให้อยู่นี่
För hon hade väl lite tjabb innan. Men
ได้ปลาตัวหนึ่ง สองตัวละแต่ว่ามันหน่อยหรือเปล่าเลยเอาตัวใหญ่
Hon är fortfarande klar. Jaså?
เสียไปอันนี้ไว้
Vad var det det handlade om?
Att hon inte får 5G.
Jaha. Ja, fan.
กลับบ้านแล้ว
Fan vad konstigt.
จ้า
Men har hon rätt telefon för det?